I would like to drink ลองกดปุ่ม A นะครับนะครับ เรากดปุ๊บยังมีเสียงปุ๊บแสดงว่าคำตอบนั้นผิดนะครับ กดที่ปุ่ม B อ่าแสดงว่าถูกต้องนะครับ ก็จะมีเสียงตึ้งออกมานะครับ แต่ถ้านักเรียนตอบปุ่ม C นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเสียงตอบผิดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ KruMing นะครับจะมาสอนการทำเกมนะครับ multiple choice นะครับ เกมตอบคำถามในโปรแกรม powerpoint นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของเกมกันก่อนนะครับ นี่นะครับคือหน้าตาของเกมนะครับตอบคำถามแบบมีตัวเลือกนะครับ ก็คือจะมีคำถามมานะครับ แล้วก็มีตัวเลือกนะครับให้เราเลือกนะครับ อย่างข้อนี้เนี่ยก็จะมีให้เติมคำนะครับ I would like to drink นะครับ ข้อ A นะครับ pizza ข้อ B coffee ข้อ C noodle นะครับ มีตัวเลือกนะครับ ก็จะมีปุ่มให้เรากดนะครับ ปุ่ม A เมื่อเราลากเมาส์นะครับไปที่ปุ่ม A ก็จะมีเหมือนกับตัวสัญลักษณ์เป็นมือนะครับ ให้เรากดสามารถกดเข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวเราลองกดปุ่ม A นะครับนะครับ เรากดปุ๊บยังมีเสียงปุ๊บแสดงว่าคำตอบนั้นผิดนะครับ กดที่ปุ่ม B อ่าแสดงว่าถูกต้องนะครับ ก็จะมีเสียงตึ้งออกมานะครับ แต่ถ้านักเรียนตอบปุ่ม C นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเสียงตอบผิดนะครับ ข้อที่สอง there is อ่าอะไรเอ่ย in the butcher shop นะ butcher ก็คือร้านเนื้อนะครับ ร้านเนื้อ แน่นอนนะครับ ร้านเนื้อนะครับ ก็ต้องมีเนื้อนะครับ มี beef นะครับ เนื้อวัวนั่นเอง ตอบข้อ C นะครับ นี่นะครับ เวลาตอบก็จะมีเสียงตึ้งนะครับออกมา ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่ดึงดูดความสนใจของผู้เรียนนะครับ ได้เป็นอย่างดี ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ วิธีการทำนะครับก็คือเริ่มจากหน้าเปล่าๆตรงนี้นะครับ เราก็เริ่มด้วยการทำข้อความคำถามก่อนนะครับ โดยให้เราไปที่แทรกนะครับ แล้วก็กล่องข้อความนะครับ แล้วก็แล้วก็ก็ลงไปนะครับ แล้วก็ก็พิมพ์คำถามเข้าไปนะครับ สมมุติว่าเป็นข้อที่สี่นะครับ which which shop is it ขนาดเลือกขนาดตามที่เรา พอใจนะครับแล้วก็เลือกฟอนต์นะครับ เลือกฟอนต์แล้วแต่เราเลยนะครับ ทีนี้ ภาพนะครับแล้วก็ แทรกภาพเข้าไป สมมติว่าข้อนี้เราจะอยากจะให้มีรูปภาพด้วยแล้วก็แทรกเข้าไป นะครับโดยไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บภาพไว้นะครับ เออผมผมแทรกเข้ามาแล้วนะครับก็มาก๊อปจากตรงนี้ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับเพื่อเป็นการแทรกภาพเข้าไป นี่ครับ ต่อไปนะครับเราจะแทรกข้อความ นะครับที่เป็น ตัวเลือกนะครับคำตอบในแต่ละตัวเลือกเนี่ย มันมี แล้วแต่ว่าเราจะให้มี กี่ตัวเลือกนะครับ สามตัวเลือกหรือว่าสี่ตัวเลือกแล้วแต่นะครับตรงนี้ก็สักสามตัวเลือกก็พอ ข้อหนึ่งก็ เป็น Toy Shop นี้เรา อาจจะ ใส่พื้นหลังให้กับข้อความของเรานะครับโดยไปที่รูปแบบ แล้วก็เติมสีนะครับ แล้วจะใส่ขอบให้มันก็ได้นะครับแล้วแต่ ทำให้มันเป็นกึ่งกลาง ต่อไปตัวเลือก ข้อความตัวเลือกต่อไปนะครับเราก็ก๊อปจากตัวนี้เลยก็ได้นะครับโดย Ctrl C Ctrl V นะครับหรือเราเอาเมาส์เนี่ยไป ไปแตะ ที่ กล่องข้อความตรงนี้นะครับหรือแล้วก็กด Ctrl มันจะมีเลขบวกขึ้นมานะครับเราก็กด คลิกเมาส์ค้างไว้แล้วก็ลากมันออกมานะครับเป็นการ Copy นะครับ นี่ครับ เอาใหม่นะครับ เอาเมาส์ไปวางแล้วก็คลิกให้มันเป็นตัวทึบนะครับ แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้จะมีเลขเลขบวกโผล่ออกมานะครับแล้วก็เราก็กด คลิกที่เมาส์ของเรานะครับลากมันออกมาเป็นการ Copy นะครับ อีกวิธีหนึ่งโดยไม่ต้อง Ctrl V Ctrl C นะครับ Ctrl C Ctrl V ไปแล้วก็แก้ไขตรงนี้นะเป็นร้าน ตัวเลือกอื่นเป็น คำตอบที่ถูกตรงนี้ครับอยู่ข้อ B นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาสร้างปุ่ม นะครับปุ่มกดกันนะครับ โดยให้เราไปที่แทรกนะครับ แล้วก็รูปร่าง นะครับ แล้วก็ปุ่มของเราเนี่ย แล้วแต่นะครับว่าเราจะให้มันเป็น วงกลมเป็นสี่เหลี่ยมก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ของผมก็ วงกลมนะ เมื่อเราได้นะครับเราก็ ดับเบิลคลิกนะครับที่ปุ่มนะครับเพื่อเลือก สีนะครับตามที่เราชอบนะครับอันนี้ก็ เลือกสีให้มันตรงกับสี ที่เป็นข้อความนะครับเป็นข้อความ แล้วก็ ทำให้มันเป็น ลักษณะเป็นเป็นปุ่มนะครับ ก็ไปที่รูปร่างพิเศษนะครับ ลักษณะพิเศษรูปร่างนะครับตรงนี้ก็ เลือกเป็น ยกนูนนะครับยกนูนให้มันเป็นลักษณะเหมือนปุ่มนะครับ เพิ่มเงาให้กับมันนิดนึงนะครับ ก็เพิ่มข้อความลงไปนะครับแก้ไขข้อความนะครับ เติมว่าข้อ A นะครับ ข้อ A เปลี่ยนสีมันเป็นสีดำนะครับไปที่หน้าแรก สีของข้อความนะครับ นี่นะครับ จะให้มันอยู่ตรงกลางของข้อความ เสร็จแล้วนะครับปุ่มที่หนึ่งนะครับปุ่ม A แล้วก็ ปุ่ม B นะครับเรา copy นะครับ copy ก็ พิมพ์เข้าไปข้างในเป็น B นะครับ แล้วก็นี้เราจะเปลี่ยนสีให้มันเป็นสีอื่นบ้างนะครับข้อ B เนี่ยตัวเลือกข้อ B ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ จะเป็น สีเขียวนะครับตรงนี้ข้างบนก็ เปลี่ยนเป็นสีเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับตัวเลือกที่สามเราก็ copy ปุ่มมันนะครับ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับเป็นการวาง เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนตัวอักษรข้างในเป็น C นะครับตัวเลือก C แล้วก็ ปุ่มสีของปุ่มนะครับเปลี่ยนเป็น สีฟ้านะครับข้างบนก็ สีฟ้ามันจะดู หลากหลายสีนะครับ ดูแล้วเป็นตัวเลือก หลากหลายตัวเลือกที่ นักเรียนจะต้องเลือกนะครับเสร็จจากตรงนี้นะครับตรงนี้เมื่อเราทำเสร็จนะครับหน้าตาก็ เวลาเราลองเล่นดูนะ นะครับก็ จะ ขึ้นโชว์นะครับทุกอย่างที่เราทำเมื่อกี้นะครับแต่ว่า ปุ่มกดเนี่ยยัง ยังกดเข้าไปไม่ได้นะครับพอกดเนี่ยมันจะเลื่อนเป็นหน้าอื่นนะครับ ก็คือมันยังใช้การไม่ได้นะครับเรา เรายังทำขั้นตอนยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับตรงนี้ เอาเมาส์ไปชี้เนี่ยมันไม่ขึ้นตัวมือนะครับเป็นนิ้วชี้เข้าไปก็คือมัน ยังไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ทีนี้นะครับ ต่อไปเราจะต้องมา Copy นะครับรูปภาพที่เป็น เราหารูปภาพนะครับที่เป็นตัวถูกกับตัวผิดนะครับเวลาเรา คลิกที่ ปุ่มนะครับมันจะขึ้น ภาพนะครับว่าถูกหรือผิดนะครับเราก็ไปหามาใน Google นะครับว่าเราจะเอา ภาพถูกผิดแบบไหนนะครับแล้วแต่เราจะชอบนะของผมเนี่ยก็หามาแล้วนะครับก็ Copy จากตรงนี้ ก็มาวางนะครับ ตรงนี้มันติดพื้นหลังมาด้วยนะครับ วิธีการนะครับลบพื้นหลัง ใน powerpoint นะครับก็คือให้ดับเบิลคลิกที่ภาพ นะครับเสร็จแล้ว เราจะสังเกตเห็นตรงมุม มุมซ้ายนะครับบน นะครับข้างล่างปุ่มแฟ้มนะครับจะมีคำว่าเอาพื้นหลังออกนะครับกดตรงนี้ แล้วก็เราก็ลาก นะครับเส้น ให้มันครอบคลุมนะพื้นที่ที่เราจะจะเอานะครับ เสร็จแล้วเราสังเกตเห็นว่า พื้นที่ภาพที่เราจะเอาเนี่ยมันมันมาไม่หมดนะครับ มันเราลองคลิกข้างๆนะครับนี่มันจะหายไปนะครับตัว ลบเนี่ยมันจะหายไป แต่ว่าเราจะเอาด้วยเราต้องการด้วยนะครับเราก็ดับเบิลคลิกใหม่รอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่พื้น กดที่เอาพื้นหลังออกอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็กดที่ทำเครื่องหมาย พื้นที่เพื่อเก็บนะครับ เลขบวก เรากดหนึ่งครั้งมันจะมีรูปดินสอขึ้นมานะครับแล้วก็เอาดินสอเนี่ยมาขีดไว้ตรงที่ที่เราต้องการที่จะ คงรูปภาพนั้นไว้แสดงให้เห็นนะครับแล้วก็ลากเข้าไปมันมายังไม่หมดเราก็ลากไปเรื่อยๆนะครับถ้าพื้นที่ที่เราจะต้องการครับ ลากไปจนกว่ามันจะมา หมดนะครับ ก็ข้างในยังไม่มาเราก็ลากเข้าไปนะครับ ลากเข้าไปนี่นะครับมาหมดสมบูรณ์ครับ ลากเข้าไป นี่นะครับมาหมดแล้วนะครับลองคลิกด้านข้างดูนะครับ นี่นะครับก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เครื่องหมายถูกกับเครื่องหมายผิดที่ ไม่มีพื้นหลังนะครับเราเอาไปวาง ตรงไหนก็ มันก็จะขึ้นแค่วงกลมเฉพาะถูกผิดอย่างเดียวนะครับ ทีนี้ จะเอาแค่ อันเดียวนะครับเอาแค่อันเดียวก็ ไปที่ crop นะครับไปที่ crop เสร็จแล้ว เราก็ เอาเอาเมาส์เนี่ยไปวางให้มันเป็นเหมือนกับฉากนะครับรูปฉากตรงนี้นะครับ เพื่อ crop นะครับแต่ถ้าเราเอาเมาส์ไปวางแล้วก็มันเป็นลูกศรมันเป็นการย่อขยายนะครับแต่ถ้าเราจะ crop เนี่ย วางให้เมาส์ของเราไปเป็นรูปฉากนะครับ เป็นการ crop จากจากด้านข้างนะครับหรือ crop จาก ซ้ายขวา บนล่างก็ก็ไปที่ด้านข้างนะครับให้มันเป็นรูป crop เสร็จแล้วเราก็ย่อขยาย เมื่อได้สัดส่วนแล้วเราก็ลากไป วางไว้ ให้ทับปุ่มของเรานะครับ ถ้ามันทับพอดีแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่นะครับ ว่าใช้ได้นะครับ เราก็จัดให้มันพอดีนะครับ ข้อนี้เนี่ยข้อถูกนะครับข้อถูกจะอยู่ที่ ร้าน สัตว์เลี้ยงนะครับ Pet Shop นะครับข้อ B นะครับแล้วก็เอาเลขถูกไปไว้ตรงนั้น นะครับเสร็จแล้วเราก็ Copy นะครับที่เหลือเป็นผิดนะครับ ผิดก็ ก็เอา รูปภาพมาทับไว้แล้วก็ ไปที่ crop อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็ลาก ออกมา ลากมันออกมาให้ โชว์อันผิดนะครับแล้วก็เราก็ลากตัดอันที่ถูกออกนะครับ ก็เราก็เอาเมาส์เนี่ย มาวางทับไว้นะ double copy นะครับเพื่อไปวางตรงตัว C นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเมื่อเราได้รูปภาพนี้นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะมา ใส่เสียง นะครับ เวลาเรากด ที่ A นะครับมันจะมีเสียงออกมานะครับ ก็ให้เรา คลิกเมาส์นะครับที่ปุ่ม A นะครับ ให้มันเป็นตัวเส้นทึบนะครับถ้าเป็น เส้นประแบบนี้ แสดงว่าเราต้องการที่จะพิมพ์นะครับแต่นี้เราต้องการที่จะ ทำอะไรกับมันสักอย่างหนึ่งนะครับเราก็ ไปคลิกให้มันเป็นเส้นทึบนะครับ แล้วไปที่คำว่าแทรก แล้วก็กดการกระทำ นะครับ เสร็จแล้วด้านบนนะครับให้เราสังเกตคำว่าคลิกเมาส์นะครับ คลิกเมาส์ แล้วก็ไปที่ข้างล่างนะจะมีคำว่าเล่นเสียงนะครับแล้วก็กดเลขถูก แล้วก็เลื่อนกดที่ ลูกลูกศรชี้ลงนะครับจะมีเสียงให้เราเลือก นะครับ จะมีเสียงให้เราเลือก ก็ของผมเนี่ยจะเสียงที่ต้องการก็คือเสียงผิดนะครับเป็น ได้ ใช้งานแล้วนะครับมันก็จะบันทึกลงไปในนี้นะครับแต่ว่าเสียงไหนที่ ยังไม่ไม่เคยใช้งานมาก่อนนะครับก็ให้เราให้เราไปที่เสียงอื่นๆนะครับกดหนึ่งครั้ง มันจะขึ้นโฟลเดอร์นะครับให้เราหาว่าเสียงที่เราเตรียมไว้เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็เลือกแล้วก็กดที่เปิดนะครับ เสียงที่เราใช้ใน powerpoint นะครับจะต้องเป็นนามสกุล ดับเบิลยู เอ วี นะครับ ถ้าเป็น เอ็ม พี สาม นะครับมันจะ ใช้งานไม่ได้นะครับต้องเป็น ดับเบิลยู เอ วี นะครับต้องไปแปลงไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ ซาวตรงนี้นะครับซาวถูกซาวผิดนะครับถ้า คุณครูต้องการนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นเป็นลิงก์นะครับให้คุณครูได้ดาวน์โหลด อันนี้เสียงผิดนะครับก็ มีอยู่แล้วนะครับนี้ก็จะคลิกที่เสียงผิดนะครับก็ตกลง ทีนี้ลองคลิกคลิกลองเล่นดูนะครับลองเล่นดู เอาเมาส์นะครับไปไปวางที่ A นะครับมันจะเปลี่ยนจากลูกศรกลายเป็นนิ้วมือนะครับแสดงว่าปุ่มเนี่ยมันใช้การได้นะครับลองกด นี่ครับมันจะมีเสียง นะครับเสียงตึงๆนะครับก็คือเสียงผิดนะครับแต่ว่า รูปภาพผิดเนี่ยมันมัน มันจะโชว์ตลอดนะครับมันจะไม่มันไม่ได้ โชว์หลังจากที่เรากดนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้กระทำอะไรกับมันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำตรงนี้ต่อนะครับ วิธีการนะครับ เราจะโชว์รูป ผิดนะครับหลังจากที่กดปุ่มนะครับทำยังไงนะครับ เราก็ ไปที่ รูปผิดนะครับรูปผิด แล้วก็ ไปที่ภาพเคลื่อนไหว นะครับ แล้วก็ เราจะให้มัน รูปรูปผิดเนี่ย เราจะให้มันแสดงออกมานะครับโผล่ออกมาแบบไหน นะครับ ก็เราก็เลือกได้เลยนะครับตรงนี้ ของผมก็เป็นเป็น โผล่ออกมาแบบลักษณะหมุนนะครับ ขยายแล้วก็หมุนขึ้นมาอย่างนี้นะครับ กด เมื่อเรากด ภาพเคลื่อนไหวของมันแล้วนะครับ เราก็ ไปกดที่คำว่า tracker นะครับ คำว่า tracker เนี่ยก็คือ เราจะให้ภาพตรงนี้เนี่ย มันโผล่ขึ้นมาหลังจากที่เราคลิก ภาพไหน นะครับ อันนี้ก็คือหลังจากที่เราคลิก รูป A นะครับ รูป A สีเหลืองตรงนี้นะครับ trigger เมื่อคลิกนะครับรูปรูป A แต่ใน powerpoint เนี่ยมันมันจะมีชื่อเฉพาะของมันนะครับ เช่นชื่อ picture three นะ text box สิบสาม แล้วก็มันจะมีตัวเลขกำกับอยู่ตรงนี้นะครับบางทีเรา ก็สับสนได้นะครับว่ามันตกลง รูป A เนี่ยมันคือ มันคืออันไหนนะครับ เอาวิธีการง่ายๆนะครับที่เราจะเช็คนะครับก็คือ ให้เรา กดบานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวก่อนนะครับ กดมันจะมี บานหน้าต่างนะครับ ด้านข้างขวามือนะครับ แสดงให้เห็นนะครับว่า ในหน้านี้เราใส่เอฟเฟกต์เราใส่ฟังก์ชันอะไรให้กับ หน้า powerpoint ของเราหน้านี้บ้างนะครับ ตรงนี้ เราลองใส่ นะครับ ภาพเคลื่อนไหวให้มันดูนะครับลองลองใส่ตัวนี้ดู นี่นะครับ มันจะขึ้นเลขสองตรงนี้นะครับ เราก็ไปดูข้อสองครับ ตรงบานหน้าบานหน้าต่างเมื่อกี้นะครับ มันจะขึ้นว่าวงรีสิบหกนะครับ แสดงว่าชื่อของภาพ ปุ่ม A ตรงนี้นะก็คือวงรีสิบหกนั่นเองนะครับ แล้วก็ เมื่อเรารู้อย่างนั้นแล้วนะครับ เราก็ ไปที่ปุ่มกากบาทนะครับ แล้วก็ trigger เมื่อคลิกนะครับ แล้วก็หาคำว่าวงรีสิบหกนะครับ แล้วก็กดหนึ่งครั้ง อ่ามันจะขึ้น เป็นรูป อ่าเหมือนกับฟ้าผ่านะครับ ก็คืออันนี้ได้ทำการ trigger เรียบร้อยแล้ว ก็คือเมื่อเรากดปุ่ม A ปุ่ม กากบาทนะครับ จะโผล่ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เลื่อน ภาพ กากบาทนะครับ มาวางทับ ปุ่ม ข้อ A ไว้นะครับ เพื่อเวลาเรากดแล้วมันจะโผล่ขึ้นมาทับตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยนะครับ อ่าลองเล่นดูนะครับ เอาเมาส์ลากไปไว้ที่ปุ่ม A กด นี่นะครับ จะมีเสียงออกมาพร้อมกับกากบาทโชว์ขึ้นอย่างนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเค ส่วนปุ่มอื่นๆนะครับเราก็ จะมาทำเหมือนเดิมนะครับขั้นตอนเหมือนเดิมเลยนะครับเราก็ลาก ปุ่มออกมาไว้ด้านข้างก่อนนะครับ เสร็จแล้วไปที่ปุ่ม B ใส่เสียงกับมันก่อนนะครับก็คือไปที่แทรก การกระทำ คลิกเมาส์นะครับเล่นเสียง แล้วก็เลือกเสียงนะครับที่เป็นเสียงซาวถูกนะครับที่เราเตรียมไว้ นะครับ กด แล้วก็กดตกลง นะครับเป็นการใส่เสียงให้กับปุ่ม แล้วก็เมื่อเราคลิกปุ่ม นะครับภาพ ถูกเนี่ยโผล่ขึ้นมา ก็คือ คลิกที่ปุ่มถูกนะครับ ไปที่ภาพเคลื่อนไหว แล้วก็เลือกว่าจะให้มันขึ้นมาลักษณะไหน คลิกหนึ่งครั้ง ก็ไปที่ trigger เมื่อคลิก นะครับอ่า เมื่อกี้ปุ่ม B ของเราเราไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรก็ทำเหมือนเดิมนะครับ คือเอาเอาเอาออกมาก่อน คลิกที่ปุ่ม B แล้วก็เราลอง ใส่ ภาพเคลื่อนไหวกับมันนะครับ ปรากฏว่าเลขสองคือวงรียี่สิบเอ็ดนะครับ เราก็ทำ เช็คที่ตัว เลือก C ไปเลยนะครับเพราะว่าเราเช็คแล้ว C ก็คือยี่สิบสองนะครับ นั้น B ยี่สิบเอ็ด C คือยี่สิบสองนะครับ ไว้ ต่อไปก็ได้เวลาใส่ trigger ให้กับ ปุ่ม เครื่องหมายถูกนะครับไป ไปที่เครื่องหมายถูกนะครับให้เป็นเส้นทึบ กรอบทึบนะครับ แล้วก็เอาเมาส์ลากไปที่ trigger เมื่อคลิก แล้วก็วงรียี่สิบเอ็ด นะครับ เสร็จแล้ว ตัว C คือวงรียี่สิบสองนะครับเราก็คลิกเมาส์ ที่ภาพกากบาทให้มันเป็นกรอบเส้นทึบ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ให้กับมันนะครับภาพเคลื่อนไหวเป็นขยาย หมุนนะครับแล้วก็ trigger เมื่อคลิก แล้วก็วงรียี่สิบสองนะครับ แล้วลาก กากบาทมาทับข้อ C ไว้ นะครับ อ่ะเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เกม multiple choice นะครับ ลองเล่นดูนะครับ อ่านักเรียน which shop is it อ่านี่คือร้านไหน อ่านักเรียนก็จะ ตอบนะครับ วิธีการเล่นก็อาจจะ คุณครูอาจจะ ให้เมาส์นะครับลากเมาส์แล้วก็ ให้นักเรียนได้เล่นนะครับแล้วก็เราก็เปิด ต่อจอจอโทรทัศน์นะครับนักเรียนทั้งห้องดูนะครับ แล้วก็สุ่มนักเรียนออกมาเล่นนะครับ ก็นักเรียนก็จะเป็นคนถือเมาส์นะครับออกมาคลิกนะครับพูดว่านักเรียนตอบข้อ A นะครับ เอาเมาส์มาวางไว้มันจะขึ้นรูปนิ้วนะครับ กดเข้าไปผิดนะครับ ตอบข้อ B นะครับ Pet Shop อ่าหรือนักเรียนคนไหนตอบ C อ่ะไม่มีเสียง ลองไปเช็คดูนะทำไมไม่มีเสียง ก็ไปที่ C แทรกการกระทำอ่าตัว C เมื่อกี้เรายังไม่ได้ใส่เสียงให้กับมันครับ ก็ไปที่เล่นเสียง เลือกเป็นเสียงผิดนะครับ กดตกลง เอารูปภาพกากบาทมาวางทับไว้เหมือนเดิมนะครับ กดเล่น กด A กด B กด C อ่าถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ข้ออื่นๆนะครับ เราก็ทำตามนี้เลยนะครับ ขั้นตอนสำคัญนะครับก็คืออ่าเวลาเราจะสร้างปุ่มกดนะครับ ก็จะต้องไปที่แทรกการกระทำนะครับ เพื่อให้มันกลายเป็นปุ่มนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ใส่เสียง ส่วนเวลาเราจะให้มันโผล่อะไรขึ้นมานี่ก็คือไปที่ trigger นะครับโผล่ตัวอะไรหลังจากตัวไหน เราก็ไปเลือกอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เกมการสร้างเกมตอบคำถามแบบมีตัวเลือกนะครับ multiple choice นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณครูท่านไหนที่คิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์น่าสนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย